สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เทวดาปกปักรักษา เป็นการสะเดาะเคราะห์สืบดวงชะตาให้กับตนเองและเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ก็ร่วมบุญกันได้นะโยมนะ หรือจะมาด้านประชาสัมพันธ์นี้ก็มีวัตถุมงคลเติมน้ำมันตะเกียง ถวายสังฆทาน ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์เสริมสิริเสริมมงคลลงน้ำน้ำด้วยป่าสัง ใครมาประพรมน้ำมนต์จะได้ป้ายมงคลผูกข้อมือใครไปร่วมบุญติดผ้าป่าลอยฟ้าท่านจะได้รับพยัญหลวงพ่อใครไปนั่งรอที่เต็นท์ขาวฝั่งซ้ายมือจะได้ขึ้นรถกอล์ฟกลับลงไปข้างล่าง ห้องน้ำห้องสุขาด้านบนไม่มีมีเฉพาะด้านล่าง ลงไปด้านล่างจะมีผู้โยมนะไปขอพรท้าวเวสสุวรรณ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาไปถึงตรงนั้นแล้วเราขอได้เกียรติเจ้าภาพเป็นหลัก
เรากำลังมากันที่วัดปุษยคีรีนะคะ วัดพระแกะสลักที่อู่ทองนะคะ
มีท้าวเวสสุวรรณเป็นต้นเป็นประธานมีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา
ช่วงนี้เป็นเวลาบ่าย ความงามนะคะเราชมความงามของวัด ปุษยคีรีกันนะคะ
ไปขอพรกันได้ สายมูทั้งหลายก็เจริญพรเชิญได้นะโยมนะด้านล่าง ขอพร เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลก่อนกลับแวะร้านค้าต่างๆนะโยมนะมีมากมายหลายอย่าง ไปแวะดูกันได้ ไปเชิญชม ไปดูหาติดไม้ติดมือฝากพระพ่อพระแม่ที่บ้าน นะ วันนี้เราได้มาไหว้พระแล้วนะพระที่เป็นพระพุทธโลกวันนี้เราได้มาเห็นแล้วพระที่เป็นสมมติสงฆ์ แต่แล้วเราอย่าลืมนะโยมนะ รักพระให้มากๆห่วงพระให้มากๆพระที่อยู่ที่บ้าน วันนี้ถ้าเราทำดีก็ทำดีให้ลูกทำถูกให้หลาน ทำดีให้ลูกมาดูเป็นตัวอย่างทำดีให้หลานมันเป็นตัวอย่าง ติดไม้ติดมือสิ่งของต่างๆที่พ่อแม่ชอบที่พ่อแม่ทานแล้วอร่อย คิดว่าของนี้อร่อยเหมาะแก่การนำไปฝากพ่อฝากแม่แวะหากันได้ที่ร้านค้าด้านล่างนะโยมนะมีทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ว่าไม่มีสิ่งที่ไม่มีแสดงว่าไม่มีไปดูกันได้ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะโยมนะมาประพรมน้ำมนต์กันมาปิดทองไหว้พระแล้วนะโยมนะมาทางด้านนี้มา ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ถวายสังฆทานกัน ปฏิเดินทางมาจากข้างบน มาถึงใหม่ๆยังไม่ได้ปิดทององค์หลวงพ่อก็ซ้ายขวา มีทั้งสองด้านปิดทองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วประพรมน้ำมนต์กันโยมนะ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสริมสิริเสริมมงคลกันไม่เจิมก็ได้นะแวะเข้าไปประพรมน้ำมนต์เฉยๆไม่ประพรมน้ำมนต์ไม่เจิมแต่จะขอได้มงคลผูกข้อมืออย่างเดียวก็ได้ พระท่านไม่ว่า แต่พระท่านไม่ว่า ไม่พรมน้ำมนต์อยากจะเจิมหน้าผากได้อยากจะเจิมหน้าผากแต่ไม่พรมน้ำมนต์ก็ได้ หรือไม่ทำอะไรเลยแต่อยากได้ฝ้ายผูกมงคล หรืออยากจะเจิมอย่างเดียวแต่น้ำมนต์ไม่เอาฝ้ายไม่เอาก็ได้ สามอย่าง เอาสักอย่างหนึ่งก็เข้าไปได้เลยไม่เอาอะไรก็บอกกันได้ ถวายสังฆทานกันนะโยมนะ เครื่องไทยธรรมพร้อมผ้าไตรวันนี้เราได้มาถวายสังฆทานมีทั้งผ้าไตรมีทั้งเครื่องไทยธรรม ไม่อดไม่อยากไม่รู้จักกับคำว่ายากจน คำว่าไม่มีจะไม่ปรากฏกับเราฉะนั้นวันนี้มาถึงแล้วเนื้อนาบุญ สถานอันเป็นเกียรติพิเศษร่วมบุญร่วมกุศลกัน ติดผ้าป่าลอยฟ้ากันนะโยมนะเกิดวันอะไร แจ้งเจ้าหน้าที่เขาจะมอบผ้ายันสีประจำวันเกิดเขาจะมอบผ้ายันเป็นผ้ายันเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อ ติดกระเป๋าสตางค์ไว้โยมเป็นขวัญถุงเป็นสิริเป็นมงคล มาที่นี่แล้วถ้าไม่ได้ผ้ายันหลวงพ่อ ยันเรียกทรัพย์ถ้าไม่ได้ป้ายมงคลผูกข้อมือเป็นสิริเป็นมงคลแสดงว่ามาไม่ถึง หรือมาถึงแบบไม่ได้ พิถีพิถันนะฉะนั้นก็ฝากด้วย กับจุดเทียนจุดธูปที่ตะเกียงด้านหน้าได้เลยนะโยมนะท่านที่รับดอกไม้จุดเทียนมาแล้ว จุดเทียนจุดธูปที่ตะเกียงใหญ่ ถอยหลังนั่งเก้าอี้ตั้งนะโมสามจบมีคำอธิษฐานมีคำบูชาเป็นตัวอย่าง และท่านที่มาถึงใหม่ๆเลี้ยวซ้าย ซ้ายมือของท่านดอกไม้ธูปเทียนประโยชน์นะ ร่วมบุญร่วมกุศลได้ตามกำลัง มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยอย่าให้ต่ำกว่าร้อย อย่าให้น้อยกว่ายี่สิบใช้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามกำลังศรัทธาประโยชน์นะบุญกุศลเป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้ บุญกุศลเป็นของเฉพาะตนบุญกุศล อุปมาเหมือนกับใครกินคนนั้นก็คือคนกินฉันใดก็ฉันนั้นการทำบุญการกุศลใครทำก็คือผู้นั้นจะเป็นผู้ได้ หากเราประกอบไว้ด้วยจิตอันเป็นมงคลหนึ่งก็คือตั้งใจ สองเต็มใจ สุดท้ายเราจะปลื้มใจ ถ้าเรามีความตั้งใจมาจากบ้านเรามีมาถึงแล้วเราเต็มใจ ที่จะนำแผ่นทองปิดที่องค์หลวงพ่อเชิญชมพระพักตร์ของหลวงพ่อเราตั้งจิตกำหนดยืนให้ตรงกับจมูกของหลวงพ่อ แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐาน โบราณเขาบอกว่าเวลาจะขอพรนะ ให้เรายืน หรือตั้งก็ตาม ให้เราอยู่ตรงหน้าพระพักตร์ของพระพุทธรูป ให้ตัวเราเนี่ยอุปมามันยืนอยู่ตรงสันจมูกของท่าน แล้วเราตั้งจิตอธิษฐาน บุญนั้นจะทำสำเร็จโดยเร็วพลัน
มันขึ้นไปข้างบนแม่ยา
เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพระพุทธรูป
มัน
อยู่ณสถานที่แห่งนั้นแห่งนั้น
มีข้างบนอยู่นะ
จะเห็นความตั้งใจของเรา ก็จะอำนวยอวยพรให้พวกเรานั้นสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา เพราะพระพุทธโลกสิ่งสำคัญสิ่งอันเป็นสิริมงคลสิ่งใหญ่ๆมักจะมีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองฉะนั้นเมื่อเรามีการอ่อนน้อมนะ ดังคำพระที่ว่าบทสุดท้ายของพรพระ หรือในบทสังฆคุณนโยมนะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนยายะสามีจิปฏิปันโนในสี่ท่อนเนี่ย มีความนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน เราก็จะได้รับพรรับความเมตตาจากเทวดาขอพรจากองค์พระอำนวยอวยพรให้เรานั้นโชคดี ก็เหมือนกับเราไปขอเทพทันใจ ครั้งหนึ่งเมื่อหลายๆปีก่อนนะจะฟู่ฟ้าและก็เป็นที่ฮือฮาเทพทันใจ ไม่มีใครไปขอโชคขอลาภกับเทพทันใจโดยตรง
อืม
ต้องพระเข้าไปกระซิบกับเทพกระซิบ ไปบอกเทพกระซิบให้ไปบอก นะให้ไปบอก เราจึงจะได้พร เราไปขอพร พระพิฆเนศวรไม่ว่าจะอิริยาบถใดหรือจะพิมพ์ใด เราก็ต้องไปขอพรจากหนูก่อน ต้องไปกระซิบกับหนูให้หนูไปขอพรให้หนูไปสื่อเป็นตัวเป็นคนกลางไปสื่อให้ เราจึงได้รับพรจากพระพิฆเนศวรไม่ว่าจะเป็นปางใดก็ตามนะ ฉะนั้นศรัทธาสาธุชนนโยมนะมาแล้วตั้งใจกันแล้ว แวะประพรมน้ำมนต์กันก่อนได้นะพาลูกพาหลานมาประพรมน้ำมนต์กันนโยม
อันนี้คืออะไร
ข้างข้างบนมีอีก
นะ พาลูกพาหลานมาประพรมน้ำมนต์มาให้หลวงพ่อลงนะนะโมตา
มีพระอยู่ข้างในอีกเดี๋ยวรอยาก่อน ข้างในค่ะในนั้นอ่ะใต้นั้นน่าจะมีพระ
อ๋อใต้เนี้ยเหรอ
นะมั่งนะมีนะให้เป็นเศรษฐีนะให้
ใช่ค่ะ
ยาสด
มั่งมีเงินทอง
ไม่รู้ว่าแกอยู่ไหน
ปิดทองไหว้พระกันด้านหน้านี้แล้วติดพระป่าลอยฟ้ากันแล้วท่านใดจะเดินเรื่อยไป นะ เดินเรื่อยเรื่อยไปขอพร พระโพธิสัตว์กวนอิมปางพันมือไปให้อาหารปลา หรือไปเดินลอดถ้ำลอดอุโมงค์ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง
เนี่ยทางนี้มันจะมีอยู่เดี๋ยวดูยาด้วยนะ
ก็เจริญพรเถิดได้ บุญใหญ่กุศลใหญ่มาถึงที่นี่แล้ว ตรงนี้นะด้านหน้าองค์หลวงพ่อถือว่าเป็นปฐมมงคล เป็นลานบุญจุดกลางจุดกลางที่หนึ่งที่ท่านทั้งหลายมุ่งหน้า มาสู่พุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีหรือโครงการแกะสลัก หรือจะแกะสลักตั้งใจก็ต้องถึงเวลา การเวลาแล้ว
อันนี้จะเป็น พุทธประวัติ ของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นรูปแกะสลักบอก ตั้งแต่พระพุทธเจ้ากำเนิดนะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างของ พระ อันนี้เป็นด้านข้างของ ลานแกะสลัก พระปุษยคีรีนะคะ จะเป็นบ่อน้ำซึ่งยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
สองแสนตรงตรงตรงกระพริบตาเลยข้าพเจ้าพยมนะบรรยากาศ บรรยากาศไม่ร้อนอากาศเราอ่านไม่ติดนะ ต่อไปนี้ถึงร้อนก็จะไม่ร้อนเหมือนกับเดือนเมษาที่ผ่านมา อาจากข้างบนและฝั่งบนข้างบนไปก่อนได้นะโยม
อันนี้จะเป็นที่นั่งนะคะมีรูปลิงสามตัวนะคะ
ลูกมาหลานฝากคนข้างบนจ้ะ
ปิดหูปิดตาปิดปาก
พระพุทธ
นั่นคือการปิดวาจา
รับได้มงคลผูกข้อมือกันประโยชน์นะ
อันนี้จะเป็นทางขึ้นไป
เกิดความเป็นสิริเป็นมงคลกับครอบครัว
ไหว้พระ ที่อยู่ใต้ฐานของพระปุษยคีรีนะคะ
รักขโมย
ระหว่างทางก็จะมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
เอามาเที่ยววันนี้เราเราบอกเรา เจ้าสอนอธิษฐาน มันดีหรือไม่ดีล่ะ พอเปรียบเทียบอย่างนี้เราก็เห็นโอ้ ร้อยหมดเลย เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับการลักขโมยหรอก เพียงแค่เปรียบเทียบกับให้ทานกับขอทานสองอย่าง เอามาวางให้เราเลือก โลกมีตำแหน่งให้เราเลือกสองตำแหน่ง ตำแหน่งเป็นผู้ให้ทานกับตำแหน่งขอทาน เราจะเลือกเป็นอะไร จะเป็นขอทานหรือจะเป็นผู้ให้ทาน มีสองตำแหน่งให้เราเลือกเราจะเลือกเป็นอะไร
อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ จะมีพระ
นะ
ประดิษฐานนะคะ อยู่ใต้
แต่ คนเหมือนกันทั้งโลกเลย
ถ้ำนี้นะคะ
เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่า ใช่ไหมเรา เพราะฉะนั้นนี่พระพุทธเจ้าสอนนะก็คือ ให้เรารู้จักเลือก เราจะรู้จักเลือกเราก็ต้องรู้สิ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราจะเลือก นะขอให้พวกเราจำนะ
มีเป็นผนังถ้ำด้านในนะคะ ไหว้ไหมยายเอ้ย
อืม
ไหว้ไหม
ทำอะไรสังฆทานนะ ไหว้
เดี๋ยวฉันให้ไปถ่ายแป๊บนึงนะ
พอแล้ว เออไปเลย
เอาว่าครับ
เดี๋ยวพี่ไปรอทางออกตรงนู้นนะ ขอบคุณค่ะ ข้างล่างลงล่างเลยนะขึ้นมาแล้ว ด้านนี้จะเป็นคำคมนะคะ ด้านข้างนี้จะเป็นสกายวอล์กที่กำลังทำการก่อสร้างนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ
ประชาชน
อันนี้จะเป็นลานหย่อม นะคะ สวนหย่อมนะคะ ซึ่งสวยงามอยู่นะคะ
ร่วมบุญปิดทององค์หลวงพ่อ เติมน้ำมันตะเกียงถวายสังฆทานประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ร่วมบุญร่วมกุศล ประโยชน์นะ รับดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วมาที่อาคารด้านหน้า จุดเทียนจุดธูปที่ตะเกียงใหญ่ ถอยหลังนั่งเก้าอี้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญบารมีหลวงพ่อปกป้องคุ้มครองอำนวยอวยพรให้มีความสุขมีความเจริญ ตั้งใจกันมาแล้วก็ถือว่ามาต่อบุญเดิมมาเสริมบุญเก่า ให้กับตนเอง บางท่านอาจจะมาเป็นครั้งแรกก็ถือว่าได้มาเห็นก็ถือว่าเป็นบุญตา แต่ท่านใดทั้งหลายทั้งปวงที่มาแล้วมากันหลายรอบหลายครั้งหลายคราวมันก็จะเกิดเรียกว่าเป็นนิมิตติดตา เรียกว่าเทียบเทียงได้เลยว่ามาเห็นหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นองค์หลวงพ่อเป็นพุทธานุสติเรานึกนึกถึงองค์หลวงพ่อขอบุญบารมีหลวงพ่อปกปักรักษาคุ้มครอง เรามาสู่สถานลานบุญเรามาสู่เนื้อนาบุญ เรามาสู่ดินแดนสถานที่อันสำคัญ เป็นสถานที่ ที่แห่งต้นๆในโลกนะตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชทรงพระภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์เก้าสายด้วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนา เราเป็นสายที่มีความสำคัญเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมิมีพระเถระสองรูป ได้เดินทางมาประกาศพระพุทธศาสนาตามคติโบราณ ท่านผู้ที่มีความรู้มีความสามารถในเรื่องโบราณ สถานโบราณคดีต่างๆก็ได้บอกว่าสถานที่นี้บริเวณเขาทำเทียมนี้เป็นสถานที่ต้นๆในการที่พระเถระมาประกาศพระพุทธศาสนา จึงมีร่องรอยแห่งอารยธรรม
ถ่ายรูปปะล่ะ ถ่ายรูปไหมตรงนั้นสวยอยู่
ตั้งแต่ สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เมื่อสองพันกว่าปีที่ผ่านมาปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่
ถ่ายมาแล้ว ฮะ
อู่ทองไปแวะชมแวะเยี่ยมกันดูได้ประโยชน์นะสถานที่นี้ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ
ค่ะ
ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มาแล้วก็ขอให้ท่านนั้น
ยังไม่เสร็จ
ไปทางด้านซ้ายมือนะโยมนะดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชาสักการะองค์หลวงพ่อ
ปีหน้านู้นมั้ง ถึงจะสร้างเสร็จ
มีทางด้านซ้ายมือก็มีขวามือก็มี รับดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วก็มาที่ตะเกียงใหญ่ด้านหน้า จุดเทียนจุดธูปที่ตะเกียงใหญ่กันถอยหลังนั่งเก้าอี้ตั้งจิตอธิษฐาน อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยดอกไม้ธูปเทียนปักไว้ในกระถางส่วนพวงมาลัยขึ้นบันไดซ้ายและขวาขอพรปู่ศรีสุโธปู่มุจลินนาคราช พวงมาลัยสำหรับขอพรปู่มุจลินและปู่ศรีสุโธนาคราช ดอกบัวบูชาหลวงพ่อ พวงมาลัยบูชาปู่ศรีสุโธปู่มุจลินนาคราช
อืม
เสร็จเรียบร้อยติดพระป่าลอยฟ้ากันนะโยมนะติดพระป่าลอยฟ้ากัน หรือจะถวายสังฆทานประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ก็เจริญพรเชิญได้ทำบุญกันแล้วจะเดินเรื่อยไปในอุโมงค์ ด้านหลังหรือจะให้อาหารปลา ให้อาหารปลาก็ได้นะโยมนะ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาทำบุญแล้วอยากจะทำทานให้อาหารปลา ก็เจริญพรเชิญได้ทางด้านซ้ายมือถ้าขึ้นมา ทางใดที่จะร่วมบุญ ก็อยู่ใกล้ๆกับพระป่าลอยฟ้าสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ ให้ตรงไหนให้อย่างไรมีจุดรองรับ สำหรับผู้ที่มีจิตเมตตาที่จะให้อาหารปลาก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะโยมนะ หรือจะปิดทององค์หลวงพ่อดอกไม้ธูปเทียนนะโยมนะร่วมบุญร่วมกุศลได้ตามกำลังศรัทธา เขียนชื่อเขียนนามสกุลด้านหลังวัตถุมงคลได้นะโยมนะ เขียนชื่อของเราเขียนนามสกุลตั้งจิตอธิษฐานฝากชื่อฝากนามสกุล ให้เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองให้ชีวิตสุขภาพของเรานั้นสดชื่นและแข็งแรง รักษาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณงามความดีที่เราทำมา ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันปกป้องคุ้มครองอำนวยอวยพรให้เรามีครอบครัวมีสุขภาพ มีฐานะ มีตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงและก็เข้มแข็งแข็งแรงอธิษฐานส่งใจไว้ในองค์แปดเซียน หรือท่านใดมีจิตศรัทธาจะช่วยตั้งชื่อตั้งนามตั้งโทรศัพท์เป็นภาษา อนุญาต เพราะว่าเป็นที่เรียบร้อย ปลดปล่อย เอาแต่ดีมาตั้งมาลูกของลูก และก็ให้ญาติโยมได้ร่วมกันได้หลวงปู่เสกอธิษฐานจิตสองเป็นการมีสติด้วย รถบ้านอนุญาตเลยนะโยมนะร่วมบุญร่วมกุศลได้ตามกำลังศรัทธานะ